ก็อืมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมกับผมบูม channel นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมผมจะมาแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันเนาะ แชร์ประสบการณ์เรื่องของเอ่อในช่วงเก็บหลักกิโลที่ผ่านมากันแล้วกันนะครับผม เก็บหลักกิโลตลอดตลอดตลอดระยะเวลา ทั้งสิ้นเลยนะครับผมหกเดือนกับอีกหกวันนะครับผมทุกท่านเนาะ นะครับ ผมเริ่มเก็บชั่วโมงเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ว่าเจออะไรมาบ้างเนาะ จะเจออะไรมาบ้างกับที่ตลอดระยะระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมากันแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อาจจะเป็นคลิปต่อจากคลิปของเมื่อเช้านี้ละมั้ง นะครับผมที่ลงคลิปไปเมื่อเช้านี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปดูที่ เว็บโคมไปเลยกันนะครับผมทุกท่านเนาะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็ ก็เหมือนที่เรียกไปว่าอันนี้คือ YouTube เนาะ นะครับ ผมพูดตามตรงเลยว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับผม ทุกท่านเลยนะครับผมทุกคนเลยด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจผมกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับนะครับ เดี๋ยวผมไปดูที่ในสตูดิโอเลยกันนะครับทุกท่านเนาะ ผมพูดตามตรงเลยว่ามันเป็นอะไรที่ happy มากอันนี้ผู้ติดตามรถนะครับผม ก็ไม่ได้ว่าหรอกครับผู้ติดตามรถก็ช่างมันเถอะ นะครับผมเนี่ยไม่ต้องสนใจเรื่องยอด sub เลยเห็นไหม คือไม่ต้องสนใจเรื่องยอด sub แล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องของ ก็ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยได้วิ่งหา sub เหมือนแต่เหมือนแต่ก่อนละ คือไม่ได้วิ่งหา sub นี่แต่ก่อนแล้วเหมือนแบบเก็บชั่วโมงอย่างเงี้ย คือไม่ไม่ได้วิ่งกันเหมือนก่อนอันนี้แล้วเนาะ ในช่วงเวลาที่เก็บช่วงเก็บชั่วโมงเนี่ยหรือเปิดใหม่ๆเนี่ยผมพูดตามตรงเลยว่า ก็ ก็วิ่งนะครับวิ่งแบบทุกวันเลยทั้งวันทั้งคืนเลยกระจายข่าวไว้ว่าไปเนาะ นะครับผม ก็ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับผมกับเรื่องของ นี่อยู่แล้วเนาะ ผมพูดผมพูดตามตรงเลยกันเนาะ อืม คือผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องยอด sub อะ คือที่มันมาเหมือนที่เรียนไปว่า ไม่ได้ว่าเลยนะครับผม อันนี้คอมเมนต์เยอะมากเลยเนาะช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไป ตอบกลับแล้วกันนะครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตอบกลับก็ขอไปด้วยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะคิดเรื่องของหลายเรื่องที่ผ่านมาเนาะ แชร์ประสบการณ์หกเดือนที่ผ่านมากันแล้วกันเนาะครับผม เดี๋ยวพาไปดูที่ประมวลผลกันแล้วกันนะ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้เลยที่ผู้ติดตามเนาะ นี่จะเป็นคนดูก็ช่างเหอะเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจากของคลิปของ ของล่าท้าผีกันแล้วกันนะครับผม จี ที เอ แสนเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องเลยกันลงต่อเนื่องกันเลยกันนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ช่างมันเถอะเรื่องของ ยอด sub อะไรเงี้ยไม่สนใจอยู่แล้วครับเรื่องเงินก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเนาะ ผมจะมาพูดประสบการณ์กันแล้วกันนะครับผมกับ หกเดือนที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ เจออะไรมามั่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดกันสักอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเปิดดูที่ในแชร์ไลน์กันแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอให้อันนี้มันคลิปหนึ่งแต่เดี๋ยวลงแน่นอนนะเนี่ย คลิปเนี้ยเดี๋ยวรอลงได้เลยเดี๋ยวพออัดคลิปนี้เสร็จก็จะดู ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอัปโหลดต่อแล้วกันว่า อายนะครับผมคน <laughs> เกลียวไปชอบเท่าไหร่หรอกจริงๆก็งานทำทีก็ได้เนาะอืมนะครับผม โอเคครับผม ก็ไปที่เรียนไปว่าเนี่ยแพ้ประสบการณ์ไปเลยเนี่ยอันนี้คือแจ้งข่าวให้ทุกท่านฟังที่เรียนไปเนาะ เนี่ยแจ้งข่าวเรื่องเกี่ยวกับว่าชั่วโมงเรื่องอัปเดตข่าวเนาะ ถึงไหนแล้วครับผม ขอพูดตามตรงเลยกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดดูใน เทไลท์แล้วกันนะครับ นี่คือผลงานทั้งหมดเลยแล้วกันนะนี่คือวันที่เจ็ดนะเนี่ยที่ผ่านจบสิบพันชั่วโมงเนาะ ผมผ่านตอนที่ลง ลงเขาลงตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าหรือไงไม่รู้เจ็ดโมงกว่าๆเนาะ มาลงตอนเจ็ดโมงกว่าๆที่เนี่ย ก่อนที่จะปลดล็อก feature feature แบบเนี้ย feature แบบ feature แบบเนี้ยแค่ไม่ถึงชั่วโมงเนาะ ครับผม เดี๋ยวอันนี้อันนี้เป็นคลิปคลิปของ จี ที เอ แซน เนาะ ขออภัยด้วยถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ คือผมลงเพื่อความแบบลงให้เปิดไปงั้นแหละ นะครับผม เนี่ยครับปลดล็อกเจ้าไปที่ไปกันเนาะเนี่ย มันหน้าตาอย่างนี้เลยเนาะ ก่อนที่จะปลดล็อกแบบนี้เลยนะครับผมตอนนั้นมันเป็นแบบตอนนั้นยังชั่วโมงยังมีอยู่ดูชั่วโมงได้อยู่เนาะ นะครับผม ผมพูดตามตรงเลยกันนะว่า ผมเจอเจออะไรมาค่อนข้างจะเยอะเนาะ กับเรื่องของหลายเรื่องที่ผ่านมานะครับ ผมปิดไปเดี๋ยวแล้วกันนะครับผมไม่ดูละ ขอเป็นเดสก์ท็อปแล้วกันเนาะโอเคนะครับ คือผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องของยอดผู้ติดตามอยู่แล้วเนาะ คือก็ไม่ได้ไปหาใครเลยนะครับผมไม่ได้ไปหาเลยตั้งแต่ครบ สี่พัน ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้ผ่าใครเลยก็ขอไปได้กันเนาะ นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้เนาะ ก็พูดตามตรงเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ ดีมากเลยเนาะ กับ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยครับผมเจอเรื่องแรกเลยที่เจอปัญหาเอาข้อดีก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ข้อดีก็ตรงที่ว่าเออจะได้แบบว่าอืมก็เจอเพื่อนมากขึ้นเนาะเจอเจอเพื่อนใหม่มากขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาก็เจอแบบโอ้โหหลายหลายรุ่นเลยอะเนาะ เจอทุกเพศทุกวัยแล้วก็เอาง่ายๆเนาะ นะครับ ผมพูดตามตรงเลยกันเนาะผมไม่ ไม่ค่อยมีแบบว่า แบบประเภทว่าเมนไม่ค่อยดีนะนะครับผมก็แบบ ถามว่ามีไหมมีไหมก็มีมั่งแต่ผมบล็อกบล็อกไปแล้วล่ะเนาะ ชาวต่างชาติก็น่าจะฝรั่งก็เยอะเนาะ นะครับแต่สิ่งที่โอเคแหละข้อดีตรงที่ว่าเออก็ได้เก็บชั่วโมงเนาะ ทุกคนก็เอาใจช่วยเรื่องเก็บชั่วโมงกันแล้วกันนะครับ ที่ผ่านมาตลอดเลยหกเดือนที่ผ่านมาหก หกวันนะครับผม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอ ค่อนข้างจะสาหัสพอสมควรเจอค่อนข้างจะแบบทุลักทุเลมาก เรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับผมคือเจอเรื่องของยืนยันตัวตนเนาะ เรื่องเวลาเจ้าบ้านแต่ละบ้านยืนยันตัวตนไม่กรณีของยืนยันตัวตนเนี่ย มันจะมีสองรูปแบบเนาะที่ผมไปเจอมานะครับผมก็คือเรื่องของเปิดหน้านะครับผม เรื่องเปิดหน้าเนี่ยจริงๆมันมีหลายบ้านนะที่เจอแบบลักษณะอย่างเงี้ย แล้วโน้ตบุ๊กผมมันจุดข้อจำกัดตรงที่ไม่มีไม่มีกล้องเว็บแคมนะครับผม ทำไงแล้วแม่ครับผมคือต้องรอมานะให้เจ้าบ้านอีกบ้านหนึ่งเนี่ย ให้ไปเปิดไมค์พูดแทนนะครับผมเปิดไมค์พูดเลย กับบน บี ที เนาะว่าจะขึ้นไปแชร์ก็ก็ก็แชร์ไม่ได้เนาะ ก็ว่าแต่ว่าก็เจอมาแล้วล่ะเรื่องของคนไม่หวังดีมาป่วนมาก่อก่อกวนปั่นป่วนเวทีอะไรเงี้ย นะครับ ผมพูดตามตรงเลยด้วยกันนะครับผมในที่คือเจอปัญหาค่อนข้างหนักสุดแล้วเนาะตั้งแต่บ้านของ พี่แดงนะครับผมแดงสุวิไลเนาะ จนถึงตอนเนี้ย ผมเจอบ้านพี่แดงนี่ค่อนข้างจะ หนักน่าจะหนักครั้งแรกเลยมั้ง แล้วเจอยืนยันตัวตนเปิดหน้าจริงๆมันมีหลายบ้านนะที่เจอแบบเนี้ยทั้งบ้านเออบ้าน พี่สิงห์มั่งบ้านหลายบ้านเนาะ ไม่เอ่ยชื่อหมดแล้วกันนะนี่ก็ เปิดหน้า มีบ้านเดียวนะที่จำไม่ผิดบ้านพี่มานิต ชื่อว่าเปิดไมค์พูดเปิดให้เปิดไมค์อย่างเดียวเอออย่างนั้นน่ะดีหน่อย แต่มันข้อเสียตรงที่ว่าเปิดได้แค่ไมค์อย่างเดียวเนาะก็เปิดหน้าไม่ได้นะครับหลายคนบอกให้เปิดหน้าเปิดหน้าเนาะ กับนี่แหละคือเป็นที่สิ่งที่ที่ผมก็อาจจะแบบ สิ่งที่คืออาจจะเป็นเรื่องที่คาราคาซังที่สุดเนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ ถ้าไหนบ้านรักไหนก็ก็ รับผมได้ก็คือก็ขอบคุณมากทุกบ้านเลยนะครับที่มาแชร์เนาะ มีหลายคนก็ยินดีเต็มใจที่จะชวนผมขึ้นมาแชร์เนาะหลายบ้านหลายคนเลยอะนะ หลายท่านที่มามาเนี่ย ก็ขอบคุณมากเลยเนาะที่ผมทุกท่านเนาะ ที่มาชวนมาแชร์เนาะ มีคนแนะนำให้มาแชร์บ้านนู้นบ้านนี้ก็ขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงเนาะครับผม ทั้งเอ่อผ่าน สามพัน ชั่วโมงกดใหม่นะครับผมห้าร้อย sub แล้วก็ หนึ่งพัน sub ก็อีก สี่พัน ชั่วโมงกดเก่านะครับ รวมถึงเหรียญเนาะสิบเหรียญนะครับผมจนกระทั่งถึงได้พินเนาะ นี่คือเหตุการณ์ที่มันมาเนาะครับผม แต่ว่าเจอประสบปัญหาเรื่องแรกเลยคือเรื่องตอนตนไปแล้วเนาะผมจะขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของติดแดงนะครับผม ถามว่าติดแดงเรื่องอะไรบ้างนะครับผม คืออันนี้ผมพูดตามตรงเลยกันติดแดงน่าจะมาจากมันมีเพลงเนาะเพลงเรื่องเกี่ยวกับว่า เออแป๊บนึงเนาะ เปิดเองนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวแดงเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเพลงเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะขอคุยรอบนึงนะ ผมแชร์เฉยๆนะครับ ติดเหลืองนี่ไม่เท่าไหร่หรอกติดเหลืองนี่ก็เป็นเรื่องของเพลงเนาะเพลงเรื่องเกี่ยวกับเพลงสากลอะไรประมาณนี้แหละ เป็นเพลงของว่าบางประเทศเนาะไม่พูดแล้วกันขี้เกียจพูดนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยกันเนี่ยติดแดงเนี่ยอันนี้เหลืองเนาะอันนี้เหลืองไม่เท่าไหร่หรอกมันจะโชว์สาธารณะเนาะ มันน่าจะเป็นเพลงนี่แหละนะครับผมเพลงลิขสิทธิ์นี่แหละ ที่ผมเล่าให้ประสบการณ์ให้ฟังเนาะ มันทำให้คนอื่นเราก็จะดูไม่ได้เลยดูย้อนหลังไม่ได้เนาะ หลังบ้านดูไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าเออก็นี่ข้อเสียเนาะ มันจะติดแดงนะครับ คือผมรู้ความจริงแล้วไม่ใช่แค่เพลงอย่างเดียวเนาะ มันติดปัญหาเรื่องเพลงไม่เท่าไหร่หรอกครับผมไม่ได้กลัวหรอก แต่สิ่งที่เออแต่ที่คือน่าจะแบบเสียดายมากเลยนะครับผม คือเรื่องติดแดงอะเรื่องเกี่ยวกับแชร์หน้าจอเนาะ แชร์หน้าจอบนเวที StreamYard เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ตอนนั้นน่าจะเป็นเอ่อผมเองเนาะ ผมไปแชร์หน้าจอหรือไงไม่รู้นะไปเปิดแชร์หน้าจอ ในคลิปนี้ก็ติดแดงเนาะ อันนี้จะถูกบอกเนาะเนี่ยอันเนี้ยแดง มันมีสองปัจจัยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพลงกับเรื่องของ แชร์แชร์หน้าจอนี่แหละมัน แชร์หน้าจอเนี่ยขอว่าไม่เท่าไหร่หรอกในแชร์หน้าจอเนี่ย คือแชร์หน้าจอบนเวที StreamYard เลยนะครับ คือแชร์ไปยังผู้ชมอะนะครับผม เออนั่นแหละอันนี้ติดแดงเนาะเนี่ยปัญหาเลยแต่ติดเหลืองนี่ก็ผมไม่ได้กลัวหรอกแล้วก่อนเนี่ยเราแล้วผมกลัวจริงนะ ผมยอมรับเลยว่ากลัวจริง แต่ช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกลัวแล้วครับผม ไม่กลัวเลย พอพอพอเจอคำพูดของลุงโฮมเข้าไปเนี่ยแนะนำมาจากบ้านลุงโฮมเนี่ย บอกว่าแดงเหลืองไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ไม่มีอะไรประมาณนี้เนาะยิ่งก็เจอนี่เข้าไปก็โอ้โหผมนี่ ที่ผมมาขึ้นมาแชร์อยู่สามบ้านเลยเอาง่ายๆนะครับ ครับผม อันนี้คือมันมีสับปัจจัยในเรื่องเกี่ยวกับเพลงนี่แหละเพลงเพลงว่าไม่แบบ เพลงเรื่องเกี่ยวกับ เพลงอะครับผม บางเพลงเนี่ย เขาไม่แบบ เปิดเผยเนาะในสาธารณะ หรือไงไม่รู้นะครับผมกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของแชร์เนาะแชร์ แชร์ไลฟ์อ่ะไม่ใช่สิแชร์หน้าจอนั่นแหละบนเวที StreamYard เลย อันนี้แหละคืออันนี้แหละผมเคยเจอเนาะ อย่างกรณีไอ้หลังบางบ้านเนี่ยอย่างเช่นบ้านของแฟนคลับของคนหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน อย่างกรณีของโดมเนี่ยผมเอ่ยชื่อแล้วกันน้องโดมเนี่ย ผมยอมรับตามตรงว่ามันจะชอบใช้ใครใครบ้านเนี่ยมีคอมอันนี้แหละคือฝันร้ายจริงๆนะครับทุกท่านเนาะ คือมันจะชอบใช้แบบเอ่อ แชร์หน้าจอแล้วไงแชร์หน้าจอแบบว่าเปิดเพลง คือเราเกะนะครับผมในวันนั้นผมไปจำได้เลยไป บ้านของพี่ต้อมเนาะ ไปใช้เจ้าบ้านนะไปแชร์หน้าจอ ไม่ใช่สิไม่รู้ใครเปิดอ่ะน่าเป็นพี่นาเดียนะ โดมกับโดมเนี่ยตอนนั้นไปร้องเพลงอยู่จำได้นะครับ บ้านของคุณต้อมเนาะพี่ต้อมอาสาตอนที่เก็บชั่วโมงอยู่ ไปแชร์หน้าจอผมว่าติดแดงอ่ะติดแดงเต็มเลยตอนนั้นโดมมาขึ้นมาบนเวทีนะตอนนั้น แอบมาชวนนะสักดีๆเลยเนาะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ผมก็ อาจจะโดนแบบเออเดินเดินไปแล้วเนาะทางเออพี่รักว่าเออติดแดงพี่ฮารุก็เล่าประสบการณ์ให้ฟัง พอเจอพี่ฮารุเอ่อแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็เลยทำให้เออก็เตือนได้เนาะ ก็ต้องขอบคุณกันแล้วกันนะครับผมก็อันนี้เป็นเรื่องของติดแดงอยู่มันมีแค่สองกรณีเนาะ ที่ผมไปเจอมานะครับผมติดเหลืองถ้าเป็นเพลงอะไม่เท่าไรหรอกติดเหลืองติดแดงนี่ก่อนเนี่ยผมกลัวจริง เนี่ยเหลืองเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยผมแชร์บ้านนี่มาที่แชร์ขาประจำเนี่ย แต่บางบางบางบ้านเนี่ยไม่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 โชว์เลยเนาะแปลกใจมากนะครับ <laughs> โอเคน่าจะเป็นเกี่ยวกับเพลงนี่เนาะช่างเหอะเนาะแต่ปัจจุบันนี้ก็ปิดสร้างรายได้ไปแล้วล่ะปิดตัว F ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกท่านเนาะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวกรอบกลับไปหนึ่ง โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้วกันเนาะครับผมทุกท่านเนาะ โอเคครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมขอนึกก่อน ถ้าจำไม่ผิดคือเรื่องร้องเพลงเนาะครับผมเวลาแบบ คืออ่าโอเคล่ะ ผมขอเปิดใจอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ เรื่องร้องเพลงนะครับผมเลิกร้องเพลงไปปัจจุบันเนี้ยผมเลิกร้องเพลงไปแล้วเนาะหลายคนก็ไม่รู้ไง หลายคนไม่รู้มาชวนผมมาร้องเพลงไงนั่นแหละหลังจากที่ ผมไม่สบายไปช่วงนั้นประมาณสักต้นเดือนกันยาเนาะปีที่แล้วนะครับ ก็คือตอนนั้นผมเป็นไข้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากหายป่วยปุ๊บเนี่ย เลิกร้องเพลงไปเลยนะครับผมไม่ได้ร้องเลยนะ เลิกร้องเพลงปัจจุบันเนี่ยผมเลิกไปตอนในเดือนกันยาเนาะสี่เดือนแล้วล่ะ สี่เดือนนะครับผม ก็สี่วัน สี่เดือนกว่าๆนะครับผมนิดๆนะครับ คือถามว่ารู้สึกยังไงมันก็รู้สึกสบายใจเนาะ ที่ผมเลิกร้องเพลงได้สักทีเนาะครับผม จริงๆสาเหตุเดียวปัจจัยเรื่องนึงคือเรื่องของเอ่อเรื่องอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์เนี่ย เรามีแค่แบบมือถืออย่างเดียวนะที่ผมเปิดเอ่อ YouTube นี่แหละเปิดเสียงเปิดเสียงดนตรีนี่แหละ แล้วก็เวลาไปเวลาแบบไปนะ ผมจะเปิดนี่หน่อยเปิด ติ๊กคำว่าสตูดิโออะไรเงี้ยลูกก็ก็ติ๊กออกออกเออขจัดเสียงสะท้อนอ่ะ เออนั่นแหละนะครับผมผมนี่แหละคือ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ไปร้องบ้านไหนขึ้นแล้วขึ้นมาแขวนอยู่ภายหลังเนาะ ขึ้นมาแล้วก็พาดทายเพื่อนๆอย่างเดียวเลย บางทีก็ทักทายอยู่บ้างไม่ทักบ้างก็มีก็แล้วแต่เจ้าบ้านเนี่ยถ้าเจ้าบ้านเขาแบบว่า ไม่ว่างจริงๆอย่างเจ้าบ้านอย่างเงี้ยเจ้าบ้านเขามีธุระเขาเนี่ย ผมจะพูดนะครับผมทักทายเพื่อนๆบ้าง นะครับเออก็ก็ดีหน่อยนะ เราจะดูคอมเมนต์อะไรเงี้ย ก็เหมือนผมขึ้นเองนะครับผม โอเคเนาะอืมนั่นแหละ อันนี้แหละคือสิ่งที่อ๋อโอเคเนาะ อันนี้คือเจอประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมเนาะแต่คนอื่นไม่รู้จะเจอแบบ แบบเดียวกับผมเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า อ่าที่ผ่านมาผมก็ทำทำเต็มที่แล้วแหละผมก็แว้นเต็มที่แล้วเนาะ เลาะเต็มที่แล้ว เลาะเต็มที่แล้วจริงๆผมยอมรับเลยอ่ะ ก็ชั่วโมงก็ขึ้นครึ่งลงๆเนาะ แต่สิ่งที่อีปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของชั่วโมงของระบบ YouTube เนาะ ครับผมก็ขึ้นครึ่งลงนะครับผมชั่วโมงก็ขึ้นครึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็นิ่งเนาะ มันจะมีสามหน้านี่แหละ นะครับ แล้วนะครับผมแล้วทุกวันนี้หลังจากที่ครบ ผมพูดตามตรงเลยกันนะครับผมที่แว้นเยอะสุดน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนกันยายนกับตุลาคมนะครับ แล้วก็พฤศจิกายนเนาะแค่สามเดือนนะครับแล้วหลังจากพอพ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ไปเนาะ พอเดือนที่ห้าของเดือนสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดอะประมาณเดือนธันวาถึงหลังปีใหม่เนี่ย ไม่ถึงสองเดือนด้วยซ้ำเนาะครับผมผมก็ไม่ได้แว้นไปหาใครเลยอะ เพราะว่าด้วยความปัจจัยอยู่ที่ว่าไปแชร์สามบ้านเนี่ยครับ บ้านลุงโฮมบ้านเอ่อพี่ปู ลุงโฮมบ้างบ้านพี่ปูบ้างบ้านอื่นบ้าง เออเดี๋ยวผมจะเจอประสบการณ์อีกเรื่องหนึ่งเนาะก็คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือ เอ่อเรื่องของ เรื่องมีคนไม่หวังดีมาป่วนเวทีนะครับเจอเจอบ่อยมากค่ะ เจอคนที่ไม่หวังดีมามาป่วนเวทีอ่ะ แล้วบางบ้านนี่นะคือเขากลัวถึงขั้นว่าไม่ยอมแบบ ไม่กล้าหย่อนบันไดให้ผมเลยอ่ะที่ผมจะขึ้นมาแชร์ก็ขึ้นมาแชร์ไม่ได้ เจ้าบ้านเขาไม่ได้ปักหมุดบันไดด้วยนะครับผมคือเขาคงแบบ เขาเขากันไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้เออป้องกันไว้ก่อนเนาะเอออันนี้ผมพูดผมพูดตรงๆเลยนะนะครับผม เจอแบบนี้เข้าไปนี่คือผมผมแบบ ผมรู้สึกเสียใจมากเลยเสียใจจริงๆเสียความรู้สึกเนาะ เรื่องคนที่ไม่หวังดีมาป่วนเวทีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงสาวต่างชาติเนาะ ที่จะโชว์พวกแบบ ไม่เหมาะสมอะไรประมาณนี้เนาะผมไม่พูดก็แล้วกันเดี๋ยวเราติดเหลืองอีก นะครับผมเดี๋ยวมันติด นี่นี่ก็ไม่พูดแล้วกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอาจจะผิดหวังที่สุดเนาะ ที่ผ่านมาเนาะ กับหลายเรื่องที่ประมาณที่ข้อเสียนี่คือเป็นเรื่องที่ผิดหวังกันค่อนข้างจะหลายเรื่องเนาะ แต่ผ่านมาได้เนี่ยไม่รู้ผ่านมาได้เพราะอะไรไม่รู้ครบ สี่พัน ชั่วโมง สามพัน ชั่วโมงก็ละ แล้วหลายคนก็มาเชียร์ผมให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงต่ออีกหลายคนก็เอาใจช่วยนักช่วยหนากันใช่เนาะ ครับผมแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่อาจจะยอมรับเลยว่าหัวร้อนไปหน่อยนะครับผม ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผมหัวร้อนเรื่องเกี่ยวกับ คนสอนเอ่ออาชาสีอเมริกาเนาะ ผมพูดตามตรงเลยกันนะครับโอ้โหกว่าจะไปปีก่อเสร็จนี่ก็ ผมพูดตามตรงเลยกันนะครับผมแม่ ไม่ได้ศึกษาเลยนะเรื่องของนี่ผมพูดตรงๆเลยนะในเรื่องจริงเนาะภาษีอเมริกาเนี่ย จริงปัจจุบันนี้มีสีสิงคโปร์เนาะแต่แบบข้อมูลมันไม่อัปเดต นะครับผมมันไม่ได้อัปเดตได้ไงไม่รู้มันไม่ได้อัปเดตเนาะ เรื่องของ ภาษีแต่ช่างเหอะไม่ได้ซีเรียสหรอกเรื่องเนี้ย นะครับผม เอาเอาแค่ผ่านก็พอแล้วเอาแค่ผ่านสี่พันชั่วโมงก็พอแล้วเนาะ โอเคคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะยาวหน่อยเนาะ ก็ขอบคุณนะครับผมไม่ได้ไปหาใครก็ขออภัยด้วยกัน ก็หลังจากที่ครบ สี่พัน ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยคือไม่ได้ไปหาใครเลยอ่ะไม่ใช่ ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยอ่ะครับผมไปหาก็ไปแค่ไม่ไปแค่บ้านเดียววันหนึ่งอ่ะ <laughs> ผมยอมรับตามตรงเลยเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละแต่ผ่านสุดท้ายก็ผ่านไปได้ดีเนาะกับ สี่พัน ชั่วโมงเนาะครับผม กับใช้เวลาแค่หกเดือนเท่านั้นเองเนาะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับขอบคุณเนาะทุกกำลังใจกันแล้วกันทุกคนที่ ไม่ทิ้งผมกันแล้วกันนะครับขอบคุณที่มาช่วยกันเนาะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผมขอบคุณมากๆเลยเนาะ คลิปนี้ก็จะลงแต่คลิปอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ ขอบคุณเนาะครับผมทุกท่านก็ ก็ตอนนี้ก็จะลงคลิปกันไปก่อนนะครับผมก็จะ ตอนนี้ผมเปิดใจแต่ว่าตอนนี้เลิกขึ้นแล้วนะไอ้เวทีสตรีมใหญ่เนี่ยตอนนี้ผมเลิกใช้แล้วนะครับผม นะครับผมว่าคือมันครบแล้วไงสี่พันชั่วโมงครบแล้วเนาะตอนนี้ คือไม่ได้ขึ้นไลฟ์เก็บเหรียญได้ยังไงนะครับผมเลิกขึ้นไลฟ์ถาวรเลยนะครับ สาเหตุเพราะว่าคือนี่แหละ ปัจจัยอยู่ปัญหาจริงเรื่องเสียงรบกวนนี่แหละเสียงหมาเห่าเสียงรบกวนแบบ เสียงรบกวนของรอบข้างเนาะ คือถ้าจะถ้าจะเอาสะดวกจริงๆก็กลางคืนเนี่ยเนาะ คลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผมทุกท่านเนาะ